อันนี้เป็นขาหมูนะคะ กินแต่ขาหมูเลยพักนี่ใช่ไหมเนื้อสวยๆ ติดมันมีหนังด้วย <laughs> เรื่องของเรื่องที่อยากกินก็นี่แหละค่ะ <laughs> คนชอบกินเนาะ มันก็เลยแบบ ที่แรกว่าจะแกงแค่ หยวกกล้วยอย่างเดียว จะไม่ใส่เนื้อสัตว์ ทีนี้เราจะกินแต่เราก็ไม่ได้ เรามีครอบครัวลูกเต้าเราจะกินอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็เลยจำใจต้องใส่เนื้อหมู จะแกงหยวกกล้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ จะคั่วคั่วให้มันเหลืองๆก่อน แล้วก็ค่อยเติมน้ำ ใส่ชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่ๆหน่อย เรียบร้อย โอ้ชิ้นนี้ใหญ่มาก <laughs> ไปหั่นใหม่ก่อนนะคะเพื่อนๆ คั่วให้แห้งสักหน่อยนะคะ หลังจากที่คั่วให้มันได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็เติมน้ำค่ะเพื่อนๆ เราจะต้มหมูให้เปื่อยสักหน่อย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆใส่หยวกกล้วยเนาะ นี่ค่ะ เราใส่น้ำมาให้มันห้อยแห้งสักนิดนึง แล้วก็ค่อยเติมหยวกกล้วยลงไป หยวกกล้วยที่เราล้างแล้วอ่ะ มันก็จะมีน้ำ อมน้ำ เพราะฉะนั้นน่ะ น้ำก็จะออกมาอีกเยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆ นางเอกนะคะ วาย ใส่หยวกลงไปค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ทีนี้ ให้มันเดือด ต้องคนตลอดเวลานะคะ เราใส่ข้าวเหนียวลงไปแล้ว ภาษาแก้วเรียกว่าข้าวเบื่อเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่คนตลอดมันก็จะติดหม้อ คนให้ข้าวข้าวมันสุก ข้าวเบื่อมันเหนียวข้นก่อนนะคะเพื่อนๆ อ่า ใส่น้ำอีกนิดนึง ล้างครกลงไป ไม่ได้ใส่ไมค์นะคะ ก็เลยเสียงมันอาจจะแบบไม่ชัดเจนเท่าไหร่ลืมใส่ ไม่ได้ใส่แต่ต้นแล้วก็เลยไม่ได้ใส่เลยค่ะเพื่อนๆ หยวกกล้วยเราก็จะดำนิดนึง น่ากินมากค่ะ ตามด้วย วุ้นเส้นนะคะ เหมือนเส้นแก้วไม่ได้ตัดนะ นี่แหละ การที่ได้แฟนไกลอะ ไอ เราทำกับข้าวเนี่ย เส้นยาวบ่งบอก <laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นคำพูดที่แบบหลอกเด็กนะคะ นี่ค่ะ อือหือ แล้วก็ใส่ปลาร้าทีนี้ นี่ค่ะ เมนูนี้รู้ไหมคะเพื่อนๆ แกงหยวกกล้วย จริงๆตามหลักแล้ว สมัยแก้วเป็นเด็กอะ แม่จะแกงใส่ไก่ ให้กิน แล้วใส่ปลาร้า ปลาร้าแก้วไม่ได้ใส่ปลาร้าอันนี้นะคะ ปลาร้าแก้วหมดแบบเป็นตัว ก็เลยเอาปลาร้าขวดใส่ อาจจะไม่เจ้มจนเท่าไหร่นะจ๊ะ โอ้โห กลิ่นปลาร้าออกมานี่หอมหอมค่ะ ไม่เจ้มจนมาสั่น อือหือ น้ำลายสอเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้ ขอชิมนิดนึง อือหือ เพื่อนๆ อร่อยมาก จะบอกว่าขอรสดีหน่อยนึง แต่ว่ามันเผ็ดนะคะ มันไม่เค็มอ่ะ มันต้องแบบให้ออกเค็มๆนัวๆ ใส่เกลือหน่อยนึงนะคะ เกลือ แล้วก็ใส่ผงนัวหน่อย ว้าย เต็มหม้อเลย <laughs> กินสามวันจะหมดไหมเนี่ย อ่ะค่ะ มา ก่อนที่จะใส่ใบแมงลัก ก็ต้องชิมอีกรอบหนึ่งว่าเราใส่อะไรลงไปพอหรือยัง อืม โอเคค่ะเพื่อนๆ ใบแมงลัก ต้นหอมที่เราหั่นเราเด็ด นี่ค่ะ นะคะ พอดีเลยค่ะ น่ากินมาก ก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ ตั้งแต่ต้นจนจบ ได้สาระบ้างไม่ได้สาระบ้างนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ เมนูวันนี้คือแกงหยวกกล้วยนะคะ ใส่ อาหยวกกล้วยใส่ขาหมูอร่อยเลิศ ไปไปทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบขอฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อนๆที่รักทุกท่านด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย วันนี้ไม่ได้นั่งทานนะคะเพื่อนๆ ทำให้เห็นแค่นี้แหละก็ยาวแล้วค่ะ ขอบพระคุณมากๆ รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ